สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะ โอ้ย พอดีมาแล้วค่ะสำหรับอ่าตำลาวสายด่วนมาช่วงเวลาเบรกพอดีมีเวลาอัดคลิป <laughs> มาตอนกำลังเบรกพอดี ต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆเนาะที่ให้รอนานสำหรับตัวเลขแนวทางอ่าตำลาวสายด่วนเนาะอ่างวดที่แล้วเนาะค่ะ เข้าที่ศูนย์สี่อ่าอาจจะออกเป็นตัวกลับเนาะสี่ศูนย์ออกสี่ศูนย์ให้ศูนย์สี่เนาะค่ะ เน้นบนล่าง เน้นไปบนล่างเนาะ เป็นเลขห้าตัวมาอ่างวดนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เพิ่นให้เป็นเลขห้าตัวมาเนาะค่ะ เซียนหนุ่มบอกว่ามันมีเลขห้าตัวมา งวดที่แล้วอ่ะใครที่รอคอยติดตามอยู่อ่ะมาเบิงบ่รอช้าค่ะให้เลยอ่ะถ้างวดนี้บ่หมานบ่เฮงบ่ปังจังไดกะต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อถ้ามันไม่เข้าเนาะสำหรับคนที่ต้องการติดตาม แต่ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีมีชัยอยากให้ทุกๆท่านได้โชคได้ลาภเนาะอันนี้ก็เป็นตำลาวสายด่วนด่วนอีหลีเนาะค่ะเพราะว่าซัวเพิ่นจะให้แนวทางมาซัวตัวเลขสิออกมาเนาะตัวเลขจะออกมานี่ลุ้นแล้วลุ้นอีก ว่าสิมาช่วงใดอ่ะต่องวดค่ะคืนนี้สองทุ่มครึ่งขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีชัยกับตำลาวสายด่วนให้เลขห้าตัวค่ะงวดนี้ต่องวดที่สองเนาะอ่างวดแรกให้มาหันสามตัว ให้สามตัวเนาะให้สามตัวที่ที่ออกหกเจ็ดงวดนั้นหกเจ็ดสามนี่ละถ้าแอดจำมาผิดเนาะหกเจ็ดสามออกหกเจ็ดเจ็ดหกเนาะงวดนั้นงวดที่สองที่ให้มาคือวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนาะค่ะนี่หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์สี่ตัดให้มาที่เจ็ดเก้ากับศูนย์สี่เข่าศูนย์สี่เนาะเป็นตัวกลับอ่างวดนี้วันที่สามสองทุ่มครึ่งเลขห้าตัวให้หกหนึ่งสี่ห้าสองมักบ่ค่ะชอบบ่ลองพิจารณากันเบิ่งเนาะกับตัวเลขแนวทางอ่าตำลาวสายด่วนสองตัวกะให้ที่หนึ่งสี่กับห้าสองชอบกะจัดถ้ายังบ่พร้อมหรืออยากเบิ่งอีกจักงวดว่าจะแม่นจะหมานกันบ่ลองไว้พิจารณากันเบิ่งเนาะเลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังล็อกกี้ก็อยากให้ทุกๆท่านโชคดีมีชัยให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภได้มันมานำทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางเนาะถ้าบ่เข้าบ่ปังก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อถ้ามันไม่เข้าเนาะแต่งวดนี้ขอให้ เอฟ ซี ของล็อกกิ๊กทุกๆท่านโชคดีมีชัยอาจจับกันค่ะลองจับดูก็ได้ถ้าผู้ใดบ่มักแนวทางอ่าหนึ่งสี่กับห้าสองเนาะไปต่อกันยาวๆขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยแล้วเจอกันในคลิปหน้าเนาะค่ะตำลาวสายด่วนขอให้ปังๆค่ะคืนนี้กับขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่รอคอยตัวเลขแนวทางช่วงนี้ก็ฝนตกค่ะกำลังสิเบรกพอดีกินข้าวเที่ยงนำกันเนาะเบิ่งแนวทางไว้พร้อมกินข้าวเที่ยงค่ะผู้ใดที่ทำงานอยู่กะขอให้ มีความสุขในการทำงานเนาะ มื้อแลงก็มีความสุขในการลุ้นโชคดีมีชัยเลขสามตัวสองตัวจัดไปค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ